กินข้าวงายจ้าพี่น้องจ้า นึ่งปลาจ้า นึ่งปลา ผักกาด ฟักทอง มะเขือนะคะ มะเขือ แล้วก็แจ่ว แจ่วแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง แจ่วแซ่บหลาย แล้วก็ต้มปลาคุณพ่อเนาะ ต้มปลาใส่ขมิ้น ใส่ขมิ้น ข้าวเหนียวกำนุ่มๆ จ้าพี่น้อง นุ่มแฮงนุ่มคัก หอมนำ แซ่บหลาย อาหารอีสานบ้านๆ จ้าพี่น้อง กินกับแจ่ว กินกับนึ่งปลา อาหารพื้นบ้านเฮากินบ่ฮู้เบื่อ มาจ้ามาพี่น้องกินข้าวนำกันค่ะ
แต่เป็นไปได้นะ พอฟังแล้วคือเหมือนกับว่าเวลา